การเชิญสถาบันครอบครัวมาใช้ อำนาจของตัวเองก็คืออำนาจอธิปไตยซึ่งมีอยู่แล้ว แต่ละครอบครัวมีอยู่แล้วนะครับ นะมีเต็มที่เลยแต่ละคนมีหนึ่งโหวต ไอ้หนึ่งโหวตนี่แหละครับ เอามา เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆเหมือนเกมฟุตบอลอะ เพียงแค่ยิงเข้าหนึ่งลูก ก็เหมือนกับหนึ่งโหวตของท่านนั่นแหละครับนะฮะท่านเอาหนึ่งโหวตของท่านอ่ะ ยิงเข้าไปนะฮะ อ่าหนึ่งลูก นะฮะ ก็เรียกว่าชนะหมด จึงตั้งเป็นสโลแกนให้เข้าใจกันง่ายๆว่า หนึ่งโหวต หนึ่งประตู ได้ ชนะหมด อ่ะหนึ่งโหวตหนึ่งประตู ได้ชนะ แล้วก็ได้หมดด้วย นะ ไอ้แบบนี้มันทำให้ ประชาชน จะเห็นภาพได้ง่ายๆว่าเออหนึ่งเสียงของตัวเองเนี่ยนะ สั่งกำหนดสั่งเปลี่ยนแปลงได้ เพราะมันได้หมดแล้วเนี่ยนะมันได้หมด นะ ก็เหมือนกับท่านชนะแค่หนึ่งลูกมันก็ชนะแล้วอ่ะเหมือนกันในเกมการเมืองก็เหมือนกัน นะ ก็ชนะหมดก็ได้หมดได้อำนาจ คือปกติอำนาจรัฐมีอยู่แล้วแต่ไม่ได้ไปบริหารไงแต่คราวนี้เข้าไปบริหารเลย เข้าไปสั่งการเลยนะเป็นแบบนี้นะ เรียกว่าได้หมดเลยอ่ะ ขอให้เข้าใจกันง่ายๆอย่างนี้ ซึ่งก็น่าจะเข้าใจกันได้ง่ายๆนะ <laughs> ไม่ได้ยากนี่ครับ เราดูฟุตบอลก็รู้เรื่องก็เข้าใจกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แค่ยิงเข้าประตูนึงก็เฮกันแล้วฮะนะ นะผมเปรียบเทียบอย่างนี้มันเข้าใจได้ง่ายดี หนึ่งเสียงของท่านอ่ะ แค่หนึ่งโหวตของท่านไปเลือกอ่ะ นะ ถ้าเขาให้เลือกเอ่อจัดให้มีเลือกตั้งเนี่ยท่านก็ไปช่องโหวตโนนั่นแหละครับแล้วกาโหวตโน ผมเรียกว่าทำปรมาณูโหวตโนทำกันทั้งประเทศนะฮะต้องทำทั้งประเทศเลย เพราะว่า มันมีสองฝ่ายในที่แข่งกันก็คือฝ่ายผู้ปกครองกับฝ่ายผู้ถูกปกครอง นะ นะมันมีสองฝ่ายในสนามฟุตบอลจะมีสองฝ่าย ฝ่ายผู้มาเยือนเหย้ากับเยือนก็เหมือนกันฝ่ายรัฐบาลก็คือผู้ปกครองกับฝ่ายผู้ถูกปกครองประชาชนเนี่ยมีสองฝ่ายนั่นเอง ท่านยิงคนละลูกมันเข้าอยู่แล้วอ่ะ หนึ่งโหวตหนึ่งเสียงอ่ะ ก็เหมือนกับชนะไปแล้วอยู่แล้วอ่ะเพียงแต่ไปแทนที่จะไป เลือกเบอร์เวลาเข้าคูหาเลือกตั้งท่านก็ไปเลือกช่องกาโหวตโนแค่นั้นเองอ่ะ แค่นั้น winner take all ท่านได้หมดเลยนะ เมื่อทำแบบนี้แล้วมันทำให้ ไม่มีใครเลยที่จะได้คะแนนเสียงเขาจึงไม่มีอำนาจไงพวกตัวแทนที่เราจะเลือกมันไม่มีอำนาจแล้วมันหมดยุคอะ มันเป็นหลักฐานชัดเจนเลย ชัดเจนครบถ้วนประจักษ์แจ้งว่า หมดยุคมันหมดหมดยุคจบยุคเลย ตายกันหมดตายเรียบเหมือนท่านเกลียดพวก นักการเมืองทั้งหลายอยากระเบิดไประเบิดมันเวลามันประชุมกันระเบิดให้ตายเรียบเลยมันจะได้จบจบไปทันทีรำคาญมันอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ท่านก็ไม่ต้องไปใช้ของจริง ใช้ระเบิดปรมาณูโหวตนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ปรมาณูโหวตโนแค่นี้เองอ่ะ นะ คนก็ไม่ตายแต่ว่า ไอ ความสามารถทางการปกครองทางบ้านเมืองมันตายมันตายเรียบ ไอ้นี่แหละที่ท่านต้องทำ นะเขาเรียกว่าใช้ซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองนะฮะ แต่เมื่อเราจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์เพราะฉะนั้น การกระทำก็จะต้อง เริ่มต้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยคนในครอบครัวนั่นแหละครับ ทำปรมาณูโหวตโนไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นเช่นกทมอย่างนี้เลือกตั้งผู้ว่าท่านก็ไปทำโหวตโนหมด ท่านจะเลือกมาทำไมผู้ว่าไม่มีประโยชน์ไร้สาระ นะ ท่านเลือกตัวเองอ่ะโหวตโนอ่ะท่านเลือกได้เจ็ดสิบจังหวัด แล้วได้กทมไปโดยปริยายอ่ะ <laughs> แล้วท่านจะไปเลือกทำไมเอากทมที่เดียวแล้วก็ทิ้งเจ็ดสิบจังหวัดไปให้โจรในสูตรผู้ยีผู้ยำมันอีก มันก็ไร้ประโยชน์อ่ะท่านไร้ประโยชน์ตั้งแต่เลือกผู้ว่าแล้ว ดังนั้นการรณรงค์เลือกผู้ว่าผมก็รณรงค์เหมือนกัน เลือกผู้ว่าประเทศไทยไม่ใช่ผู้ว่าแค่กทมผู้ว่าประเทศไทยท่านได้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วได้กทมไปโดยปริยายด้วย เพราะผมสั่งยกเลิกเลยการเลือกตรงเลือกตั้งถึงแม้จะเลือกมาแล้วนะสมมุติว่างานผม ประชาชนไม่รู้จัก อยู่ๆถึงเกิดที่หลังอ่ะก็สั่งยกเลิกอยู่ดี คือยกเลิกหมดอ่ะทั้งอบตอบตเลิกเลิกหมด นะเพราะ ประชาชนจะมาปกครองประเทศเองแล้วแล้วใช้ระบบใหม่แล้ว นะใช้ ไอ้ ผู้ที่จะมาสมัครอ่ะใช้สี่กำลังแผ่นดินอ่ะ สี่กำลังแผ่นดินกำลังแผ่นดินที่หนึ่งเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลที่มีอำนาจสามดุลก็เหนือกว่ารัฐบาลปกติอยู่แล้ว มติของรัฐบาลเฉพาะกาลคือคำสั่งรัฐาธิปัตย์สั่งอะไรเป็นเช่นนั้นหมดไม่มีใครหยุดไม่มีใครเบรก ได้นะ ศาลก็หยุดไม่ได้ <laughs> ศาลอยู่ภายใต้รัฐบาลเฉพาะกาลอีกท่านท่าน ท่านท่านอาจจะไม่เคยได้ยินไม่รู้จักรัฐบาลการคืออะไรก็จงรู้ซะ ไม่รู้ก็จงรู้ซะอ่า นะ เพราะฉะนั้น เมื่อมีศาลเมื่อมีรัฐบาลเฉพาะกาล มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหมดแล้วมันไม่มีอะไรมัน นะสั่งอะไรก็เป็นอย่างนี้ตามนั้นหมด นะรัฐบาลเฉพาะกาลใครอยากเป็นก็มาสมัครสิครับแค่นั้นเองประชาชนมาสมัครอ่ะก็อยู่ภายใต้ประชาชนหมดแล้วเนี่ย นะถูกหลักหมดแล้ว นะ เมื่อ อำนาจ อยู่ชนรัฐนี้มาที่สอง ภูมิพลที่สอง กำลังแผ่นดินที่สองก็คือ เจ้าหน้าที่ประจำ เจ้าหน้าที่ธรรมาธิปไตยนะเจ้าหน้าที่ธรรมาธิปไตยซึ่งจะประจำอยู่ตาม ตำบล ตามอำเภอตามจังหวัดนั่นแหละแล้วก็ นโยบายแล้วก็ต่างประเทศนะ อันนี้ ส่วนเจ้าส่วนกำลังภูมิพลอันที่สามก็คือตัวประชาชนทุกๆคนที่แหละที่มีบัตรประชาชนนั่นแหละครับ ท่านก็มาสมัครใหม่เป็นคนไทยตัวจริง ท่านต้องเขียนใบลาด้วยนะใบลาออกจากการเป็นคนไทยตัวปลอม นะสั่งยกเลิกคนไทยตัวปลอมเลิกลากันไม่เอาแล้ว ผมก็กำหนดให้พวก ที่แตกแยกกันอยู่คนไทยเราแตกแยกกันอยู่เป็นกลุ่มเป็นสีโน้นสีนี้ก็ให้สีต่างๆมาแสดงสปิริต นะสีแดงสีเหลือง พระสี สีสลิม สีกปปส สีสามกีบอะไรพวกเนี้ยนั่นแหละทั้งหมด อาจจะมีกี่กลุ่มก็แล้วแต่ไปรวมกลุ่มกันที่เคยต่อสู้กันร่วม เป็นร่วมตายกันนะมารวมตัวใหม่อีกทีนึง แต่ไม่ได้มาต่อสู้ใครต่อสู้ตัวเอง <laughs> อ่ะ แล้วก็ทำลายทำลายล้างตัวเอง นะ ด้วยการประกาศ ประกาศเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนะ ทุกสีต้องมาประกาศว่าเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้ว นะ พูดง่ายเราเป็นอย่างเช่นเป็นแดงเราก็บอก ผมเป็นแดงโสดาบัน ธรรมาธิปไตยนะครับบอกเงี้ยเลยนะครับ ประกาศ ถามว่าทำไมต้องให้ประกาศแบบนี้ เหตุที่ให้ประกาศแบบนี้ก็เพราะว่า ท่านได้ เป็นโสดาบันจริงๆอ่ะ เป็นโสดาบันจริงๆก็คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตัวเองอ่ะ แต่ท่านไม่ไปใช้ตัวแทนแล้วไง ไม่ต้องไปเป็น เหยื่อรับใช้ไม่ต้องเป็นสีเป็นข้างเป็นอะไรกันไม่ต้องไปรับใช้ กลุ่มใดทั้งสิ้น ท่านรับใช้สถาบันครอบครัวของท่านเอง ซึ่งสถาบันครอบครัวนั้น จะมาปกครองประเทศเองแล้วนะ นะมาทำงานปกครองประเทศเองเลยเพราะมีอำนาจธิปไตยอยู่แล้วนะแต่ละครอบครัวมีอำนาจธิปไตยอยู่แล้ว หรือใครมีคนเดียวบ้านหลังเดียวชื่อคนเดียวไม่มีสมาชิก ท่านก็ เป็นสถาบันครอบครัวเหมือนกันได้หนึ่งแสนเหมือนกัน นะ อ่าแต่ท่านต้องไปหาลูก บ้านมาอ่าท่านก็จะได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะ ลูกบ้านได้เพิ่ม ท่านก็ได้สิทธิ์เพิ่ม การที่ให้ แต่ละกลุ่มแต่ละสีมาประกาศตัวเป็นโสดาบัน ธรรมาธิปไตยเนี่ยอย่างเช่นแดงโสดาบันอย่างเงี้ย เหลืองโสดาบันนะฮะ โสดาบันธรรมาธิปไตยนะฮะต้องธรรมาธิปไตยตามด้วยนะครับ ประกาศตัวประกาศตัวเป็นกลุ่ม ต้องประกาศตัวนะครับประกาศตัวประกาศตนเป็นกลุ่มให้เห็นว่าโอ้ เราได้ทิ้งแล้ว เราได้ทิ้งแล้ว นะ คนแรงงานคนสวนนะเราได้ทิ้งแล้ว ระบบระบบเก่า พึ่งพาไม่ได้แล้ว เพราะเรารู้ว่าโลกยุคใหม่เนี่ย ของเก่ามันเอาไปใช้ไม่ในโลกอนาคตไม่ได้แล้วโลกหลัง โลกยุค เอ ไอ เนี่ย โลกข้างหน้าเนี่ยมันไปใช้ไม่ได้ ไอ้ที่เรามาเป็นรับใช้ต่อสู้กันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็แล้วแต่ ล้วนแต่ถูกหลอกมาทั้งนั้นแล้วก็ทำผิดกัน ยังผิดอยู่ยังไม่ถูกเพราะนั้นสิ่งที่ถูกก็คือ เราจะต้องเป็น โสดาบันธรรมาธิปไตยกันทั้งประเทศ ทำให้ทั้งประเทศเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยครับ จึงจะถูกจึงจะได้เป็นคนไทยตัวจริง และจึงจะพบประเทศไทยตัวจริงอ่ะเนี่ย คือทุกสีทุกกลุ่มต้องทิ้งหมดอุดมการณ์เก่าทิ้งหมดเลยนะครับ เอามาใช้ไม่ได้สืบต่อไปไม่ได้แล้วมันคนละเรื่องคนละนั่นกันแล้ว เพราะนี่คือธรรมาธิปไตยไม่ใช่ประชาธิปไตยนะที่ต่อสู้ทุกวี่ทุกวันเนี่ยต่อสู้ประชาธิปไตยแต่ที่นี่ไม่ใช่ ที่นี่เป็นธรรมาธิปไตย คนละเรื่องคนละโลกแล้วมันเป็นประเทศไทยตัวจริง ดังนั้นจึงต้องมาประกาศตัวประกาศตนยุติบทบาท นะเพื่อให้รุ่นหลังทั้งหลายได้รู้ได้ทราบ อ่าประเทศก็จะได้หลุดออกจากวงจรอุบาท กันเร็วไวนั่นเอง ก็ขอเชิญทุกสีทุกกลุ่ม อ่ามาประกาศรู้ประกาศตนแล้วทุกสีทุกกลุ่มสามารถสวมกอดกันได้ผมก็อยากเห็นภาพนี้นะฮะ แดงกอดเหลืองนะ แดงกอดกปปสนะ ทุกคนถูกหลอกหมด ถูกหลอกมาหมดนะ เพราะฉะนั้นประชาชนตื่นแล้วเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองอันนี้แหละครับคือธรรมาธิปไตย ที่สถาบันครอบครัว มารวมตัวกันนะสถาบันครอบครัวก็ได้คนละหนึ่งแสน นะลูกบ้านก็ได้คือเงินผมเตรียมไว้ให้แล้วเป็นเงินค่าแปรพักใช้ก็ว่าเงินแปรพัก นะเป็นเงินที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไงใช้เพื่อการแปรพักไม่ต้องทำลายไม่ต้องต่อสู้ อะไรกันง่ายๆเลยนะ ได้กันก็ตีซิว่าครอบ ตีซิว่าหนึ่งล้านล้านบาทนี่สำหรับหัวหน้าครอบครัว นะฮะ อ่า สองล้านล้าน ไอ้ล้านไอ้สองล้านล้านก็สำหรับลูกบ้าน นะ ส่วนไอ้ล้านที่สามล้านล้านนี่สำหรับหน่วยงานราชการ หน่วยงานนะเขาจะเขาก็ต้อง ได้เหมือนกันเพื่อที่จะ ติดธง นะ เรียกว่าธงธรรมาธิปไตยเลยติดทั้งทั้งบ้านทั้งตัวคนทั้งหน่วยงาน คือถ้าหน่วยงานต้องติดคู่กับธงไตรรงค์นะฮะ ถ้าหน่วยงานมันแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นหน่วยงานติดติดคู่กับธงไตรรงค์แต่ถ้าเป็นบ้านเป็นบุคคลเนี่ยติดอันเดียวโดดๆเลย ติดเดียวโดดๆเป็นธงธรรมาธิปไตยเลย ติดตรงไหนมีความเป็นมงคลมงคลที่นั่นมีความสว่างไสวที่นั่น ผู้ใดติดผู้นั้นคือคนไทยตัวจริงอ่ะไม่ใช่คนไทยตัวปลอมนะทุกวันนี้เราเป็นคนไทยตัวปลอม นะฮะ อันเนี้ย นะฮะแจ้งให้ทราบทำกันทั้งบ้านทั้งเมือง ทีนี้ท่านก็สงสัยว่าเอาเงินมาจากไหนอ่ะอ่ะ รัฐบาลตู่ใช้ไปสิบล้านล้านนะฮะสิบล้านล้านนะถามว่า ในกระเป๋าท่านมีอะไรอ่ะมีแต่เงินที่เขา เศษมาให้เลี้ยงไปเรื่อยๆเหมือนหยอดน้ำข้าวต้ม คือท่านพังงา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 เข้าใจไหมท่านหมดสภาพประชาชนหมดสภาพประเทศก็เหมือนกัน อยู่ในการพังงาพังงาอยู่ หยอดน้ำข้าวต้มกันอยู่ทั้งทั้งตัวประเทศทั้งตัวประชาชน แล้วอยู่ในสภาพนี้อยู่นะฮะเออ เออสิบล้านล้านมีประโยชน์ไหมสิบล้านแล้วสภาพที่ได้คืออ้าปากพังงาพังงากันอยู่ทั้งตัวคน ทั้งตัวประเทศ แต่ของผมนี่ เอามาห้าล้านล้านก่อน ห้าล้านล้านเนี่ยมันหนึ่งล้านล้านลงไปยัง เจ้าบ้านอ่ะเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านเนี่ยเป็นเจ้าบ้าน ไอ้ไอ้ล้านล้านที่สองลงไปยังลูกบ้านอ่ะไอ้ล้านที่สามลงไปยังหน่วยงานองค์กรต่างๆของรัฐ นะ เป็นอย่างนี้ฮะไอ้ล้านที่สี่ก็ ก็ลงไปเหมือนกันเดี๋ยวจะมี รายการให้เห็นนะครับแต่แจ้งให้ทราบว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะทำให้ เงินมันลงไประดับล่างแล้วมันกระจายก็เกิด การกระจายเม็ดเงินเศรษฐกิจก็จะเดินหมุนเวียน ของจริงของแท้เลยนะถามว่าเงินมาจากไหน นะถ้าเงินไม่พอก็ต้องไปกู้ใช่ไหมครับ ท่านอย่าไปกลัวการกู้ ถ้าเผื่อกู้มาแล้ว ระบบมันเดินนะ เป็น velocity ของการเงินเงินหมุนหลายรอบ มี liquidity มีกิจกรรมธุรกิจการเงินเดินกัน รัฐก็เก็บภาษีได้ นะ เศรษฐกิจก็เดินประชาชนก็ มั่งคั่งอ่ะพูดง่ายมั่งคั่งมีความเจริญขึ้นการเงินการงาน มัน มันเดินเลยเศรษฐกิจมันเดินเลยทำไมจะไม่ลงทุนอ่ะ ในเมื่อระบบมันเดินได้ก็ต้องลงทุนดีครับเออ ถึงแม้จะกู้มาก็ในระยะสั้นเราก็จะคืนกลับ นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ อ่าเงื่อนไขเราก็ต้อง เราก็เลือกเจ้าที่ไม่มีไม่มีเงื่อนไขมากนะ นะ ไอ เอ็ม เอฟ ไม่ต้องไปพึ่งก็ได้มันเป็นตัว นั่น นะอาจจะไปพึ่ง อีกกลุ่มอื่นก็ได้เขาก็มีเงินเงินนะ อย่างเงี้ยนะฮะเอาเป็นว่า ไม่ใช่ปัญหาตัวเงินไม่ใช่ปัญหา แต่พอ แต่พอมันมาแล้วเนี่ยไอ้ห้าล้านล้านเนี่ยมันกระจายจริงๆกระจายตัวเศรษฐกิจเดินจริงๆแข็งแกร่งจริง ระบบระบอบใหม่มาจริง แล้วเราไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศอีกยิ่งถ้าเปิดได้รับการ รับรองจากต่างประเทศต่างประเทศเขาสมัครมาเป็นชาติสมาชิก ของประเทศไทยในระบบการค้าใหม่ ได้ถึงสามสิบประเทศแค่นั้นแหละครับ โอ้โหเกิดเลยประเทศไทยเกิดเลยเพราะทุกคนจะได้ทุนสำรองบุคคลคนละสิบสองล้านบาท นะ จะได้ทุนสำรองสิบสองล้านบาท เกิดเลยประเทศมาใหม่เกิดเลยฉุดเศรษฐกิจโลกอย่างไร ดังนั้น ผมเชื่อว่าไปติดต่อต่างประเทศแล้วต่างประเทศเขาจะเสียเยอะทั้งนั้นแหละเพราะมันฉุดเศรษฐกิจ โลกอ่ะฉุดเศรษฐกิจประเทศเขาด้วย ประเทศเขาก็ได้ ไอ้ ประชาชนเขาก็ได้ด้วยเพราะว่าการติดต่อของเราติดต่อทั้งตัวประชาชนนะแล้วก็ตัวรัฐบาลนะ รัฐบาลใดที่เราติดต่อรัฐบาลนั้นจะอยู่ไปอีกสิบปีรัฐบาลนั้นจะอยู่อีกสิบปีเลยนะครับ ประชาชนเขาจะเห็นเห็นด้วยแล้วประชาชนที่เราไปติดต่อประเทศนั้นประชาชนประเทศนั้นก็เห็นด้วยคือเห็นด้วยทั้งประชาชนทั้งรัฐบาล นั่นแหละครับ เราจึงจะได้ชาติสมาชิกอย่างนี้ซึ่งไม่ยากหรอกครับเงื่อนไขที่เราเสนอดิ โอ้เขารีบฮุบเลยนะ เพราะมันได้เป็นประโยชน์กันทั้งทั้งตัวประเทศเขาประตัวเราอะเรียกว่าเป็นระบบ การค้าการเงินใหม่เป็นทางเลือกใหม่ที่เขาปกติไม่มีทางเลือกปัจจุบันไม่มีทางเลือก แต่ประเทศไทยไปเสนอทางเลือกใหม่ที่ดีมาก ดีกว่าที่โลกมันมีอยู่เนี่ย ดีกว่า ไอ เอ็ม เอฟ อ่ะ เพราะฉะนั้นเขาต้องเลือกแน่นอนเมื่อเลือกแล้วเนี่ยนั่นแหละท่านก็จะได้สิบสองล้านบาท เมื่อประชาชนมีสิบสองล้านบาทแล้วก็โอ้โห มันคนละเรื่องกันเลย ท่านพบประเทศไทยตัวจริงแล้วนั่นแหละครับ แล้วท่านก็ได้จะได้เป็นคนไทยตัวจริงกันทันที ก็นี่แหละครับด้วยวิธีเทคนิคที่ผมออกแบบเตรียมไว้ให้นี่แหละ โดยใช้สถาบันครอบครัวตื่นนะ สถาบันครอบครัวตื่นก่อนโดยจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ องค์การตำบลมหาอำนาจนี่แหละครับเป็นองค์การระดับชาติ ต่อไปเป็นระดับโลกแต่แรกตอนแรกต้องตั้งให้ได้ก่อนทุกๆตำบลก็คือทุกๆเจ้าบ้านในแต่ละตำบลมารวมตัวกันจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจตาม step ขั้นตอนที่ผมวางไว้ให้ ขอเชิญเข้าเรียนรู้ step ขั้นตอนต่างๆเพื่อจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจกัน เอาละผมแจ้งไว้เท่านี้ก็คงเป็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองได้แล้วนะครับขอเชิญ คนไทยทุกท่าน ฆ่าตัวเอง ด่วนฆ่าตัวเองนะฮะแต่ไม่ได้ฆ่าทางร่างกายนะครับฆ่าทางจิตวิญญาณที่เป็นคนไทยอยู่ขณะนี้เราเป็นคนไทยถูกปลอม ต้องฆ่าทิ้งนะวิธีฆ่าโดยการนั่งดูคลิปวิดีโอของผม ดูแล้วปัญญาก็จะเกิดแล้วปัญญาไปฆ่าเองไปฆ่าอวิชชานะปัญญาจะไปฆ่าอวิชชา พอฆ่าอวิชชาเท่านั้นแหละท่านรู้ว่าท่านเป็นโสดาบันแล้วก็เอาละ ท่านเอาเสื้อเอาธงอะไรมาติดได้เลยแล้วก็ไปส่งไปแสดงเจตจำนง ออกคำสั่งเลยในเมื่อท่านมีอำนาจที่จะแล้วคราวนี้ก็ออกคำสั่งละ คราวนี้เป็นกลไกรัฐประเภทที่สองที่จะออกคำสั่งละนี่ไงฮะ กลไกรัฐประเภทที่สองปกติไม่ได้ออกคำสั่งได้แต่นั่งเฉยๆปล่อยให้กลไกรัฐประเภทที่หนึ่งมันทำงานกันก็คือตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านถึงนายกอ่ะ แล้วมันก็เละเทะทั้งประเทศอ่ะนะ <laughs> ตอนนี้ไม่ใช้บริการมันแล้ว นะ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านในฐานะที่ติดกับประชาชนเนี่ยผมยังให้ให้โอกาสผู้ใหญ่บ้านอยู่ในฐานะติดกับประชาชนนะ ยังให้ผู้ใหญ่บ้านยังรวบรวมทำหน้าที่รวบรวม จัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจเนี่ยเป็นหัวโจกนำเลยรวบรวมเลยได้หนึ่งแสนด้วยผู้ใหญ่บ้านได้หนึ่งแสนเลยให้ด้วยนะให้ผู้ใหญ่บ้านไปเลยหนึ่งแสน นะฮะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ เพื่อได้สมัครสมานรวดเร็วกันนะครับ อ่าก็เชิญผู้ใหญ่บ้านแปรพักนะอย่างเงี้ย นะ อ่าเห็นภาพนะฮะคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ใช้เงินแปรพัก จึงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ที่สถาบันครอบครัว จะมา ปลุก อ่าตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองรวบรวมเสียงให้ได้แต่ละตำบลมันก็จะเป็นการรวบรวมเสียง หนึ่งโหวตได้สามสิบสี่สิบล้านสิบล้านเสียงโหวต หนึ่งโหวตแต่ละคนก็คือหนึ่งลูกที่ยิงอ่ะแค่นั้นก็ชนะแล้ว นะ ชนะทุก พรรคการเมือง ชนะผู้ปกครองก็กลายเป็นผู้มาปกครองตัวเอง Winner take all คือท่านได้หมดคือได้ประเทศไทยทั้งหมดเลย เท่านั้นไม่พอนะ เราเหอได้โลกอีก แต่เราจะไม่เอาทั้งหมด เอาครึ่งหนึ่ง เอาครึ่งหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตามเอง เราจัดการภายในประเทศให้ให้เกิดก่อนพอเกิดแล้วเนี่ยเราพอเราไปติดต่อต่างประเทศแล้วก็ เขาเชื่อมั่นแล้วล่ะเห็นเราทำอย่างเงี้ยเขาเชื่อมั่น พอเชื่อมั่นเนี่ยเดี๋ยวเขามาสมัครเป็นชาติสมาชิกเอง เพียงแค่ได้ยี่สิบขั้นต่ำนะยี่สิบประเทศเราก็ พิมพ์เงินสิบสองล้านบาทได้แล้ว นะ แต่เงินไม่ใช่เป็นเงินพิมพ์ตูมเข้ามาเลยนะครับ มันเป็นเงินสิทธิ์ที่จะพิมพ์ ไอ้สิทธิ์เนี่ยมัน มัน เป็นดิจิตอลอ่ะมันมันสะดวกสบายมากจะทำตอนไหนเมื่อไหร่ ก็ไปดูใน คลิปเดียวต่อไปที่จะได้อธิบายต่อไปครับ ครับตรงนี้มายืนอยู่ตรงสวนสาธารณะก็เลยมีเสียงแทรก ขอจบเพียงแค่นี้ครับ อันเนี้ยกิจกรรมเหมือนกันนี่ก็ครอบครัวเหมือนกันคุณแม่ทั้งหลายมาเนี่ยคุณแม่ทั้งหลายที่เป็นอยู่ใน หัวหน้าบ้านเนี่ยก็ควรจะ เพิ่มอีกกิจกรรมหนึ่งนอกจากออกกำลังกายแล้วคราวนี้ก็ มาทำกิจกรรม เจ้าบ้านมหาอำนาจแล้วกันเจ้าบ้านมหาอำนาจนะก็ขอเชิญนะฮะคุณผู้หญิง